พบกับปลายฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เป็นช่วงคริสต์มาสนะคะ มีโอกาสมาดูหนังนะคะ ให้ชมนี่ค่ะ บรรยากาศด้านหลังคือเป็นโรงหนังนะคะ ในต่างประเทศก็จะเป็นออกแนวนี้นะคะ แล้วก็ คือโรงหนังจะปิด จะเปิดอีกที เดือนหน้านะคะ เขารู้สึกว่าเขาจะปิดเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะ เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ ไปเราก็เลย เอ่อมาดูหนังนะคะ ก่อนที่โรงหนังมันจะปิดนะ ก็เลยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ ก็เป็นบรรยากาศ ทางเข้าโรงหนัง นะคะ ใส่หน้ากากก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปด้านใน จะเข้าไปเราต้องมี เอ่อโควิดแอปแอปนะคะ แอปที่เอ่อได้นี่แล้วว่าเรา ได้ฉีดเอ่อวัคซีนเรียบร้อยแล้วเนาะ ฉีดสองเข็มเรียบร้อยแล้ว เตรียม แอปนะคะ คุณสมใจมีแล้วใช่ไหม วันนี้เรามากับคุณสมใจนะคะ กับคุณลูกนะคะ เข้ามาในโรงหนังแล้วนะคะ
We know you're out there,
เข้ามาอยู่ในโรงหนังแล้วนะคะ
ready to face a chaotic world.
เราได้โต๊ะ เราได้โต๊ะ
A hidden world
นั่งแบบ
where technology went rogue
ค่อนข้างสบายนิดนึง
and algorithms took over.
มีโต๊ะแบบว่าวางของข้างๆด้วยนะคะ ราคาค่าดูนะคะถ้าเป็นเก้าอี้ปกติ
We are restoring peace.
อยู่ที่สิบสามยูโรใช่
We are using our skills to create order.
ไหมคุณสมใจ ถ้าปกติเก้าอี้ธรรมดาสิบสามยูโร
It's up to you. Are you in?
อันนี้ที่เรานั่ง สิบห้ายูโร สิบห้ายูโรมีที่วางของแบบนี้ ก็ดูหนังจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมามืดแล้ว เอาบรรยากาศโรงหนังที่ ประเทศเบลเยียมมาฝากนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ วันนี้ก็เป็น วันสุดท้ายนะคะ ก่อนที่ โรงหนังจะปิด บริการนะคะ โอ้ยเราออกมาจากโรงหนังแล้วเราก็ ถอดหน้ากากได้เนาะปิดให้บริการเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะ จะเปิดอีกทีก็ช่วงเดือนมกรานะคะ ประมาณยี่สิบกว่าๆนะคะ นี่ก็ นานมากแล้วนะ นานขนาดไหนที่เราไม่ได้มาโรงหนังแล้วคุณสมใจ สองปีแล้วเนาะ เออหลายปีแล้วที่เราไม่ได้มานะคะ ก็ มาเปลี่ยนบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ก็เนี่ยบรรยากาศนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ปลอดโรคปลอดภัย แล้วก็เงินทองไหลมาเทมาเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย